FLX นะครับ FLX เนี่ยออกแบบมาสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของข้อต่อ ข้อต่ออักเสบก็ดี ปวดข้อปวดกระดูกก็ดี เพราะอะไรครับ เพราะมันมีสามกลไกที่จะช่วยทำให้ระบบข้อของเราทำงานได้ดีขึ้น ลดความเจ็บปวดที่เกิดจากข้ออักเสบ เพราะมันมีกลูโคซามีน ซึ่งจะช่วยทำให้น้ำในข้อเข่าของเราเพิ่มมากขึ้น เมื่อน้ำในข้อเพิ่มมากขึ้น ระบบยืดหยุ่นของข้อดีขึ้น การอักเสบของข้อจะลดน้อยลงไป ส่วนที่สองคลอนไดติน คลอนไดตินเนี่ยครับสามารถที่จะช่วยทำให้กระดูกอ่อนของเรานะครับเจริญและแข็งแรงมากขึ้น เมื่อกระดูกอ่อนเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักของข้อได้ดีขึ้น การอักเสบของข้อก็ลดน้อยลงไปด้วย ส่วนประกอบอีกตัวหนึ่งก็คือ เอ็ม เอส เอ็น ตัวนี้สามารถลดการอักเสบของข้อได้ ถ้าอย่างนั้นเป็นไงครับ คนที่ปวดข้อปวดกระดูกได้เฟล็กซ์ไปเนี่ย ก่อนหลังการนะครับทานเนี่ยจะเห็นผลรวดเร็วมากๆเลย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนสูงอายุ หรือใครที่มีปัญหาในเรื่องของปวดข้อปวด
ผมคณพัฒน์แพงพงานนะครับ ก็ทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับไฟฟ้าอยู่ครับ วันนี้นะครับได้บริโภคสินค้าเอเจลที่ประทับใจที่สุดคือตัวเฟล็กครับเฟล็กเนี่ยผมเองนะฮะมีปัญหาเรื่องเข่านะครับ ก็ นานแล้วล่ะครับ ตอนเป็นวัยรุ่นในเตะบอลแล้วก็ไปผ่าเข่ามาครับ แล้วมีปัญหาว่าหมอนรองกระดูกผมไม่ค่อยดีครับทำให้น้ำเลี้ยงข้อเข่าไม่ค่อยดีครับ แต่ช่วงนี้นะฮะหลังจากนั้นสิบกว่าปีแล้วครับ ผมตีแบตมาตลอดเลยนะครับ แล้วมีปัญหาเรื่องเข่ามาตลอดครับ วันนี้ครับได้ทานเฟกไปแล้วเนี่ยทำให้ผมนะครับมีเข่าที่แข็งแรงแล้ว วันนี้กลับไปตีแบตได้ไม่มีปัญหาเลยครับ ขอบคุณเอเจลเฟกครับ ขอบคุณครับ
ชื่อดวงกมลฉิมพัฒน์ค่ะเอ่อ อาชีพตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวร้านกาแฟค่ะเอ่อผลิตภัณฑ์ที่ประทับใจนะคะ ก็คือตัวเฟล็กค่ะ เพราะว่า เอ่อเป็นเรื่องที่เกิดกับคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกค่ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะขับรถได้นั่งนานก็ไม่ได้ แล้วก็คุณหมอไม่ให้เคลื่อนที่ เอ่อที่แรงๆนะคะ แล้วคุณหมอก็จะนัดผ่าตัดในเดือนต่อไป ก็เลยพบกับตัวเฟล็กแล้วก็เอาเฟล็กให้คุณพ่อทาน คุณพ่อบอกว่าทานเฟล็กไปประมาณสิบห้าวัน ก็ลืมไปเลยว่าเอ่อมีอาการที่ปวดหลังอยู่ แล้วก็ถึงวันนี้พ่อก็ไม่ได้ผ่าตัดแล้ว ขอบคุณเฟล็กค่ะ
ชื่อกิติยานีนะคะ จันทรางกูล ชื่อเล่นเอ่อเป้ค่ะ เอ่อขออนุญาตเรียกตัวเองว่าพี่เป้นะคะ พี่เป้เนี่ย เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วเนี่ยพี่เป้ป่วยหนักค่ะ เนื่องจากพบว่ามีหมอนรองกระดูกที่ต้นคอนะคะ ข้อที่สามที่สี่เนี่ย แตกร้าวนะคะ แล้วก็มีของเหลวเนี่ยไหลออกมา เอ่อไประคายเส้นประสาทนะคะทำให้พี่เป้เนี่ยชาไปครึ่งตัวเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพี่เป้ก็เข้ารับการผ่าตัดนะคะ เปลี่ยนหมอนรองกระดูกที่ต้นคอนะคะ เป็นหมอนรองกระดูกเทียมนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยพี่เป้ต้องทานยาหมอเนี่ยคะเกี่ยวกับกระดูกเนี่ย เอ่อเป็นเวลาหนึ่งปี หลังจากผ่าตัดได้หนึ่งเดือนเนี่ย พี่เป้มีเสียงในหูนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ทรมานมากค่ะ กลางคืนเนี่ยมันจะทำให้เรานอนไม่หลับ พี่เป้ก็ติดยานอนหลับอะนะคะ อีกหนึ่งหมอนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยทานยาสองหมอแล้วนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ย ก็เกิดอาการเอ่อเขาเรียกว่าโรคบ้านหมุนค่ะ คุณหมอบอกว่าเกี่ยวกับเอ่อ ตะกอนในหูชั้นในอะนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ มันทำให้เราเสียสุขภาพอะค่ะ โดยรวมนะคะ พี่เป้ทานยาเนี่ยถึงสามหมอ หลังจากที่ได้รับคำแนะนำมีโอกาสได้พบคุณหมอชนินนะคะลีวานันท์นะคะ ท่านแนะนำให้พี่เป้เนี่ยรู้จักกับเอเจลค่ะ พี่เป้ทานผลิตภัณฑ์ของเอเจลเนี่ย เพื่อสุขภาพตัวเองเนี่ย ทุกตัวค่ะ แล้วก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือบังเอิญอ่าลูกสาวพี่เป้อยู่อเมริกานะคะ ค่ะลูกสาวเนี่ยได้นำเฟกกลับมาให้พี่เป้ทาน เป็นเวลาหนึ่งเดือน หลังจากทานผลิตภัณฑ์เอเจลเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนนะคะ พี่เป้เลิกยาคุณหมอได้ทุกตัวเลยค่ะ ปัจจุบัน เอ่อพี่เป้ทาน เอเจลแบบกระหน่ำมากค่ะ ทานทุกตัวแล้วก็เลิกยาของหมอได้หมดเลยค่ะ สามหมอนะคะ ขอบคุณเอเจลมากค่ะ